สอง สามสามสวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ Krit Bad Blood นะครับวันนี้เป็นวันพิเศษมากครับที่ ฮัลโหล
Hello,
ครับนี่ใครครับ
can you hear me?
ได้ยินครับนี่ นี่ใครครับเนี่ย
I was wondering if after all these years you'd like to meet.
นี่นี่โทรมาจากไหนครับเนี่ย
Hello from the other side.
วางสายก่อนนะครับไม่ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยโทรผิดแล้วมั้งครับ หนึ่งสองสามสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Krit Bad Blood นะครับ เฮ้ยอะไรวะ ฮัลโหล
Hello,
เมื่อกี้โทรมามีอะไรไหมครับโทรมาอีกรอบแล้วเนี่ย
it's me.
โอ้ ไม่ หนึ่งสองสามสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Krit Bad Blood นะครับ Oh my god Oh my god อะไรวะเนี่ย สวัสดีครับ
Hello.
เอา เออ มีแต่คนประสาทครับ โอเคครับก็ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง มันจะโทรมาทำไมนักหนาวเนี่ย ฮัลโหล
Hello, is it me you
คือคือถ้าคุณไม่รู้เรื่องเนี่ยผมวางสายแล้วนะครับเพราะคุณไม่รู้เรื่องเลยโอ้ เสียการเสียงานมากครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Krit Bad Blood นะครับวันนี้เป็นวันพิเศษครับซึ่งผมอยากจะบอกทุกคนว่าวันนี้เนี่ยเอา โอ้ ไอ้บ้าเอ้ย ฮัลโหลสวัสดีครับ
You used to call me on my cell phone.
เออผมไม่ได้โทรไปหาคุณนะครับไม่ได้ เออผมว่าคุณโทรผิดแล้วครับโอ้ไม่รู้เรื่องครับวางสายครับ โอ้ my god เฮ้ยวันนี้เป็นไรวะเนี่ยมันคนโทรมาเยอะมากเลย เออกินน้ำ นะ วันนี้ครับเป็นวันพิเศษครับอยากจะบอกทุกคนว่าคุณได้เสียเวลาดูคลิปผมไปแล้วสองนาทีฮะ <laughs> ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ด้วยนะครับ เออ ฮัลโหล
I don't know who you are.
เออเอ้าแล้วคุณไม่รู้ผมคือใครแล้ว แล้วโทรมาทำไมครับ
I can tell you I don't have money.
เออ
I will find you. And I will kill you.
สาม